เพกา เป็นไม้ยืนต้นสูง 3-12 เมตร ใบประกอบแบบขนนก3ชั้น ใบย่อยรูปไข่หรือรูปไข่แกมวงรี ช่อดอกหรือดอกช่อออกที่ปลายยอด ก้านช่อดอกยาว ผลเป็นฝักรูปดาบเมื่อแก่จะแตก ภายในเมล็ดแบนสีขาว มีปีกบางโปร่งแสง ประโยชน์ทางยา ตำรายาไทยใช้รากเป็นยาบำรุงธาตุ แก้ท้องร่วง เมล็ดเป็นยาระบาย ยาจีนใช้เมล็ดเป็นยาแก้ไอขับเสมหะ